สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับเพื่อนๆเขาฝากถามมาว่าถ้าเผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปควรทำยังไงดีครับ
ถ้าเผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปไม่ควรดื่มน้ำร้อนเพราะจะทำให้หมากฝรั่งละลายแล้วเหนียวติดอยู่ที่คอแต่ควรดื่มน้ำเย็นบ่อยๆเพื่อทำให้หมากฝรั่งแข็งตัวแล้วไหลลงไปในหลอดอาหารในหลอดอาหารจะมีของเหลวหล่อลื่นอยู่หมากฝรั่งจึงไม่ติดค้างแต่จะไหลลงไปในกระเพาะอาหารแล้วขับออกมาเป็นของเสียแต่ทางที่ดีน้องๆก็ไม่ควรเผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปนะคะเพราะว่านอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจทำให้ติดคอได้ด้วยค่ะ
ว่าแต่เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับว่าหมากฝรั่งทำมาจากอะไรส่งคำตอบกันเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี